ที่ พี เก้า Home ไม่ใช่แค่บ้านน็อกดาวน์คุณจะได้ไปทั้งความสบายใจและราคาที่จับต้องได้ กับบ้านขนาด ห้าคูณหก เมตรหลังนี้ หนึ่ง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องโถง หนึ่ง ระเบียงด้านหน้ากว้างๆในราคา สองแสนสามหมื่น บาทเท่านั้นเฉพาะราคาตัวบ้าน ถ้าเกิดลูกค้าอยากได้รวมฐานรากราคา สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ส่งฟรี สองร้อย กิโลเมตรนะคะ ของแถมที่ลูกค้าจะได้ไปนะคะ แอร์ เครื่องทำน้ำอุ่น ผ้าม่านนะคะ ของเรามี สอง สาขาเปิดให้บริการบ้านฉางระยอง แล้วก็อู่ทองสุพรรณบุรีนะคะ ช่องทางติดต่อก็ตามนี้ได้เลยค่ะ เบอร์โทรเบอร์เดียวเท่านั้นนะคะ ศูนย์ แปด สาม เก้า สอง สาม สาม แปด เก้า เก้า เดี๋ยวฝนพาไปดูภายในบ้านค่ะ สองแสนสามหมื่น บาท ไม่รวมฐานรากลูกค้าจะได้อะไรบ้างนะคะ โครงเหล็กเป็นกาวไนท์ทั้งหลังกันสนิมชุบซิงค์นะคะ บันไดสามขั้นนะคะ หลังนี้ขาสูง หกสิบ เซน ตัวระเบียงนะคะ ขนาด สองคูณหก เมตรนะคะ พี เก้า Home ให้ไปกว้างๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ประตูทางเข้านะคะ ฝนเปลี่ยนจากขอบอลูมิเนียมนะคะ เป็น ยู พี วี ซี นะคะ มาดูที่กุญแจนะคะ มาตรฐานคุณภาพนะคะ หักงอยากนะคะ ขอบ ยู พี วี ซี นี้คุณสมบัติของตัวเขานะคะ จะกันเสียงกันน้ำซึมได้ดีนะคะ ใครที่อยู่ชายทะเลเหมาะมากๆนะคะ มุ้งลวดเป็น standard การใช้ชีวิตนะคะ ตัวนี้ไม่ต้องเพิ่มเงินฝนใส่ให้แล้วนะคะ ตัวประตูมีสองฝั่งนะคะ ประตูด้านหน้าแล้วก็ประตูด้านข้างนะคะ สามารถปิดเปิดได้ทั้งสองฝั่งเพื่อด้านหน้าจะมีระเบียงอยู่ออกไป take view ได้เลย ระบบไฟฟ้าภายในเป็นร้อยท่อหรือลูกค้าจะให้เดินลอยข้างนอกนะคะก็ได้ ตัวตู้ไฟนะคะเป็นกันดูดมีการกระชากกันฟ้าผ่าเพื่อ save อุปกรณ์ไฟฟ้านะคะ ให้ลูกค้าเวลาฟ้าลงเผื่อนะคะ แล้วก็กระเบื้องยางเป็น เอส พี ซี Click Lock นะคะ กันน้ำกันแดดกันปวกได้ค่ะ ตัวผนังเป็นซีเมนต์บอร์ดนอกในนะคะ หก มิล แล้วก็มีโฟม อี พี เอส กันร้อนให้ นะคะ ไม่ต่อกันที่ห้องน้ำขนาด หนึ่งเมตรยี่สิบ คูณ สอง เมตรนะคะ มีอุปกรณ์ข้างในให้ครบแบบนี้เลยนะคะ เครื่องทำน้ำอุ่นปล่อยไว้ให้แล้วค่ะ สรุปราคาหลังนี้นะคะ อยู่ที่ สองแสนสามหมื่น บาท ไม่รวมฐานรากนะคะ ลูกค้าท่านไหนที่จะให้เราเทฐานรากก็ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ช่องทางติดต่อ ก็ที่ฝนแจ้งไปต้นคลิปเลยนะคะ พี เก้า Home เรามี สอง สาขานะคะ รองรับนะคะ อยากให้ลูกค้าจะซื้อบ้านสักหลังนึงเนี่ย เสียเวลาสักนิดนึงนะคะ เข้ามาดูกันที่หน้าร้านหน้าเพจก่อนว่าคุณภาพงานวัสดุที่คุณจะได้ไปนะคะ มันคุ้มค่าคุ้มราคาหรือไม่นะคะ พี เก้า Home นะคะ ของเราบ้านน็อกดาวน์ที่ดีมีคุณภาพฝากไว้กับทุกท่านนะคะ ที่กำลังมองหาบ้านน็อกดาวน์อยู่วันนี้ฝนลาไปก่อน สวัสดีค่ะ